Hello, I am อัญชิตา ตชยา
Hello, I am รัชนีกรใจธรรม
Hello, I am วิชตา มายน
Hello, I am ระพีพันธ์ปัญญาสาร
Hello, I am ไอรดา แก้วประเสริฐ
Hello, I am สุชาดาวิเศษมาก
Hello, I am ทิชยาภาดอนน้อยนา The part of flower ส่วนประกอบของดอก
Stamen เกสรตัวผู้
Anther อาบเรณู Pistil กลีบดอก
Filament ก้านเกสรตัวผู้
Sepal กลีบเลี้ยง Pollen tube หลอดละอองเรณู Pistil เกสรตัวเมีย
Stigma ยอดเกสรตัวเมีย
สไตล์ก้านเกสรเพศเมีย
Ovary รังไข่
Ovule ออวุล
Sexual reproduction of flowering plant การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืช
Fertilization การปฏิสนธิ
Egg ไข่
สเปิร์ม อสุจิ
ไซโกตตัวอ่อน
Asexual fertilization of flowering plant การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ
Layering การโน้มกิ่ง
Grafting การทาบกิ่ง การปรับปรุงพันธุ์ Reproduction การสืบพันธุ์
External fertilization การปฏิสนธิภายนอก
เอ่อ Such as เช่น พอกกบ
Toad คางคก Sea horse ม้าน้ำ
Internal fertilization การปฏิสนธิภายใน
Such as เช่น Human มนุษย์
Dog สุนัข
Chicken ไก่ Animal life cycle วงจรชีวิตของสัตว์
Frog กบ Egg ไข่ Tadpole ลูกอ๊อด
Young กบรุ่น Adult กบตัวเต็มวัย
Butterfly ผีเสื้อ Egg ไข่ Caterpillar หนอนผีเสื้อ
Chrysalid ดักแด้ Adult ตัวเต็มวัย
Mosquito ยุง Egg ไข่
Larva ลูกน้ำ Pupa ตัวโมง
Adult ตัวเต็มวัย Vertebrate สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง Such as เช่น Insect แมลง
Octopus หมึก
เออ Earthworm ไส้เดือน
Vertebrate สัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง
Such as เช่น
Human มนุษย์
Elephant ช้าง
Ostrich นกกระจอกเทศ Non-flowering plant พืชไม่มีดอก Such as เช่น Moss มอส
Fern เฟิร์น
Liverwort ลิเวอร์เวิร์ต
Flowering plant พืชมีดอก
Such as เช่น
Orchid กล้วยไม้
Jasmine มะลิ Lotus
บัว
Pressure is the force that act to any surface ความดันคือแรงกระทำต่อพื้นผิวต่างๆ
Friction is the force between a moving object. แรงเสียดทานคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างวัตถุที่เคลื่อนที่
Sound is a vibration. เสียงคือการสั่นสะเทือน
Vibration is the rapid back and forth movement. การสั่นสะเทือนคือการเคลื่อนที่ไปและกลับอย่างรวดเร็ว ขอบคุณที่รับชมคลิปของพวกเรานะคะ นักเรียนชั้นป ห้าทับสอง โรงเรียนบ้านท่าโสม กลุ่มที่ หก อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ